เชียงรายเจ้ากรมกิจการพลรเรือนทหารบกร่วมกิจกรรมโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนไทยเมียนมาของหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากในพื้นที่แม่สายเมื่อวันที่16พฤษภาคม2567พลโทอนุภาพสิริมนฑลเจ้ากรมกิจการพลรเรือนทหารบกพร้อมด้วยพันเอกนาทีทิมเสนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ลงพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนาดตามแนวชายแดนไทยสาธารณารัฐแห่งสหาภาพเมียนมาระหว่างคู่หมู่บ้านปางห้าตำบลเกาะช้างอเภอแม่สายจัังหวดเชียงรายกับบ้านป่ากุ๊กเมืองพงจังหวัดท่าขี้เหล็กสาธารณารัฐแห่งสหาภาพเมียนมาและคู่ของบ้านป่าแดงตำบลเกาะช้างอเภอแม่สายจัังหวดเชียงรายกับบ้านดินดำเมืองพง จังหวัดท่าขีเหล็กสาธารณารัฐแห่งสหาภาพเมียนมาซึ่งจัดโดยหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากร่วมกับอำเภอแม่สายและหัวหน้าส่วนราชาการกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการพบปะพัฒนาสัมพันธ์การเดินขบวนรณรงค์ป้องกันภัยชุมชนการให้บริการทางการแพทย์การให้บริการตัดผมฟรีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านการแข่งขันฟุตบอลการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านณโรงเรียนบ้านปางห้าและพิธีบวชป่ากิจกรรมปลูกป่าพร้อมทั้งกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา จุดผ่อนปรนการค้าบ้านปางห้าตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยมีประชาชนทั้งฝ่ายไทยและสาธารณารัฐแห่งสหาภาพเมียนมาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน200คนภาพข่าวสันติวงสุนันหัวหน้าสูงยข่าวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายรายงาน